สวัสดีครับ มาเล่น Wildlands กันต่อนะ Ghost Recon Wildlands กันต่อ เดี๋ยวมาเปิดดูดิว่ามันจะ redeploy อันเราที่แมปไหน เราจะได้ไปเล่นกัน เพราะว่า อันนี้เอาพูดตรงๆยังไม่รู้หรอกนะ โอเค เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน แล้วก็จะอยู่ที่ไหน ตรงนี้มีแค่เรือ มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนี้ อืม ไป ไปตรงนี้ ไป ไปเล่น mission หลักก็ได้มั้ยดีไหม ไปเล่น mission หลักดีไหม จะได้จบไปที่หนึ่ง อ่ะ โอเค
There's a high-profile politician who's using Carzita's resort to hide his flings with local escorts.
ไป
Get close to this asshole and record his next little fling.
อ่า
We'll post it all over social media and embarrass him and the cartel both.
อย่าบอกนะเรืออยู่นี่ นี่คือเรือ นี่คือเรือที่เรา นี่เหรอ นี่คือเรือ อ๋อ โอเค เรือเร็ว เรือเร็วอยู่ โอเค ไป อ้าว แล้วกูจะขับยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่า อ่า โอเค โอ้โห มี มีเรือหางยาวด้วยเว้ย เย้เจ
All right, let's roll.
สัตว์ กูไม่นึกว่ามันจะมีเรือหางยาวด้วยนะเนี่ย โอ้โห เกม <laughs> แม่งมีเรือหางยาวเว้ย น่ารักอะเกมแม่งแบบ โอ้ จะเหมือนจริงอะไรนักหนาไอ้เฮีย อ่ะ เราสปีดโบ๊ทไม่เอาไม่เอา เอาเรือหางยาวเลยแหละ กูชอบเรือหางยาวอะ ให้ความแบบ ให้ความมันบ้านดีอะ Locate the politician's room without being detected โอเค ก็คือต้องพยายาม หาห้องของนักการเมืองโดยที่ไม่มีใครจับเราได้นะ ไป โอเค มาถึงแล้วนะครับ ก็จอดตรงนี้แหละ น่าจะมีอะไรเยอะอยู่นะเนี่ย มาที่เดิมมั้วะ เหมือนมาที่เดิมเลย นะ ลองเอา
Deploying drone.
ลองเอามาดูซิ ไปตรงนี้
Spotting another tango. Tango number three.
อืม โอ้ ก็มันก็คือที่เดิมที่เรามาครั้งที่แล้วนั่นแหละ มันจะไปไหนมาไหน อืม ดูดิ มันก็ไม่ได้มีอะไรนักหนา โอเค
I'm seeing two narcos here, at the entrance to the camp.
โอเค รู้เรื่อง คือเราต้องไป ทางนี้ไหม อ่ะ มันก็ทางเดิม มันก็ที่เดิมแหละมั้ง ใช่ป่าวะ เราต้องเงียบๆเข้าไว้อ่ะ เราต้องเงียบๆไว้
Coming up on target's room. Let's keep this quiet.
อืม ยิงอีสองตัวนี้ไหม อ่ะ
I got a cartel sniper. Relax. We're still good.
Tell me where.
Inside the barn. Take a look.
อ้าว ชิบหายแล้ว ไป จบ
All right, breathe easy.
อ่ะ ชิบหายแล้ว โอ้โห มึงเอ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้ย ซวยเลย mission fail อะ คือ ไม่น่าเจอพวกนั้นเลยว่ะ ไอ้พวกนั้นแหละกวนตีน บอกไว้เลย อืม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาใหม่ มันต้อง มันเงียบได้แหละ เรื่องแบบนี้มันเงียบได้แหละ แต่มันจะเงียบ คือ ไอ้พวก ไอ้พวกกบฏเนี่ยแหละ มันมา มันจะมายุ่งกับเราเนี่ยละ อ่ะ โอเค อ่ะ มา อย่าเพิ่งทำอะไรมาก Locate the politician room ก่อน ไอ้พวกนี้นะ เบื่อมาก เอ๊ะ
Fuck, we got a sniper. The barn, inside.
อ่ะ อ่ะ เป่าหัวแม่งเลยฮะ
Eyes on two Sicarios. At the entrance to the camp.
Okay, we're still all right.
อ่ะ
Roger that. Moving.
Moving to a good sight line.
ได้ไหม
Target acquired.
Copy. Target marked.
ยิงปึ๊ดปึ๊ด
Engage targets.
He's gone. We're cool. We're cool.
อืม มันเหมือนมันกระตุกมีความกระตุกกระตุกหน่อยนะเนี่ย อ่า ใคร โอเค หมดไปอีกหนึ่งนะ แล้วตัวจะเข้ายังไง มีทางเข้าไหมอ่ะ จะเข้าทางไหน แม่งเอ้ย อุ๊ยเฮียละ
That was close.
อ๋อ เข้าทางนี้ อ่ะ หมดไหมตรง นี้
Okay, we're cool.
ตรงนี้หมดละ
Roger, let me get in position.
See second target.
I need a better position.
อ่ะ
Roger, target acquired.
ได้ไหม
I've got the target.
ยิง
Got him, he's down.
ยิงเลย โอเค จบตรงนี้ละ หมดแล้วเหรอ ไอ้พวก ซิคาริโอหมดแล้วเหรอ จริงดิ หมดแล้วจริงเหรอ อ่าอ่าอ่าไป หมดละ ก็ไม่น่ายากแล้วดิ
There's a cartel medal over here.
Cartel Metal
It's gonna break some poor thug's heart to lose this.
อ่า หนึ่ง มีอะไรอีก Document อ่า โอเค แล้วถ้า supply เหรอ เอา supply อยู่ไหน supply อยู่นี่
Hola.
อื ม
These supplies will buy us a lot of goodwill from the rebels.
อ่ะ ตอนนี้เราก็หา อะไรเนี่ย locate the politician's room เหรอ politician's room อยู่ตรงไหน Politicians room อยู่ตรงไหนอ่ะ
Got the location of a rebel radio transmitter that's been shut down. Let's go help them get their message out.
ไหนเอ่ย
Keep it quiet.
ห้องของอ่าเจอ แล้วนี่
We get caught, our days as peeping toms are over.
Use the drone to record politicians without being detected.
You hearing this shit? Even Bowman wouldn't get off on this.
โอเค ได้สิ
Screw that. Somebody better hold me back before I jump in there and join them.
อ่ะใช้โดรน
The drone is up.
เสียงอะไรวะ
Guapo, what do you want me to do? Haré lo que
เอ๊ะ
Talk dirty, pero muy sucio.
โอ้โห
Sure thing, Papacito.
เอาแล้วกูจะ
Have you been a bad boy? Estás que te como.
Wake up. Unidad approaching. So bad.
อ่ะ record ยังไงอ่ะ
No one knows how bad you have been, malísimo.
เอ่อ
Te voy a castigar. You need to be punished.
แล้วกูจะ record ยังไงอ่ะ
I do. Me encanta que me castiguen.
Looks good. Come on.
Idiota.
Use the drone to record เหรอ
Es lo nomás. Aren't you?
อ้าวแล้วกูจะใช้โดรน record ยังไงอ่ะ
I stole something. Soy bueno en eso, nena.
Something big.
Hola, come va?
Yo. So. Como ves, no como yo.
อ่าฮะ
Oh yeah. Have a smile.
อ้าวอะไรวะแล้วเราจะ record อ๋ออยู่นี่โอเค
You, you stole uh, ¿En serio?
ใช่ป่าวะ
This guy, it had a wooden leg, and I stole it.
ใช่ละ
¿Pero qué más? I took that cat's wooden leg.
อ้าว
Oh, pero venga, che pa' acá mejor.
โอ้โห
We're recording. Audio levels are good. Just make sure you get a good shot of his face.
Guapo, what do you want me to do? Haré lo que quieras.
เรียบร้อย
Talk dirty, pero muy sucio.
โอเค
Sure thing, Papa.
เสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
Been a bad boy.
นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
Nomad, the activities just intercepted a call. You've caused enough trouble that Carzita's back in Aqua Verde. He's gonna throw a party every day of the week. He's hoping to convince people that things are all right.
โอเค
Where's the party?
His place. I think you should crash.
ต้องไปที่บ้านเวอร์เดย์ตอนนี้
Maybe give up that guest list.
That's exactly what I had in mind. Nomad out.
ไป
What the fuck was that?
Whatever the fuck it was, we got it.
โอเค
Carzita's days as a cartel pimp are over.
เราไปที่บ้านของเวอร์ เดย์นะครับผมโอเคได้เลยเดี๋ยวหาหาทางไปก่อนเดี๋ยวปิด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 วิดีโอนี้ก่อนเดี๋ยว
Watch that shit again.
mission ต่อไปเจอแน่